2012 นะครับ Honda ACCORD G8 นะครับ เครื่อง K24 K24W นะครับ ดูเพจตรงนี้นะครับ ยังเนียนเนียบนิ่งนะครับ ตามสภาพที่เห็นนะครับ สวัสดีครับน้องๆนะครับ แฟนคลับผม มีของดีมายั่วน้ำลายนะครับ ACCORD G8 นะครับ น้องเขา แวะมาหาผม นะครับ ให้ผมตรวจเช็คสภาพนะครับ น้องก็บอกว่าจะเปลี่ยนรถแล้วพี่แซมนะครับ ก็เลยว่าคันนี้ว่าจะขายนะครับ โอ้โหพอผมเห็นสภาพมันนะ ตาลุกเลยนะครับน้องๆ ก็เลยเอาขออนุญาตน้องก็ถ่ายทำมาให้ดูนะครับ ใครสนใจบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ผมยังไม่บอกราคานะ ว่าคันนี้น้องเขาต้องการเท่าไหร่ยังไง รถปี 2012 ACCORD G8 ตัว Minor Change ก่อนที่จะเป็น G9 นะครับ นี่คือรถสภาพแบบนี้นะครับ ไมล์ก็เป็นไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้ชัดเจน 1,000,000%ผมตรวจเช็คแล้วนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะ สภาพแบบนี้อย่างที่เห็นนะครับ สีดำนะครับ เครื่อง K24 เครื่อง K24 ตัวนี้ไม่รู้ว่าเกือบท็อปหรือเปล่า ผมก็ลืมถามน้องเจ้าของอยู่นะครับ สภาพภายในนะครับ ก็หุ้มพวงมาลัยนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ นะ นี่ยังไม่ได้คลีนเคลียร์เท่าไหร่นะ น้องเขามาหาผมแล้วก็ผมขออนุญาตถ่ายแบบฉุกเฉินนะครับ ให้ดูภายในเห็นไหมครับ ใครใช้ ACCORD G8 อยู่นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนขายก็ได้นะครับ ดูสภาพคันนี้เป็นต้นแบบเป็นหลักดูสิ เห็นไหมครับ ยังเนียนใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ ไมล์แท้นะครับ นี่ 126 นะครับ ไฟต่างๆก็ขึ้นโชว์ นะครับ ปกติทุกอย่าง ผมลองเสียบคอมแล้วปรากฏว่า โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ ลองตั้งคำถามในใจดูว่า อยากสมมติว่าจะไปเจอ ACCORD G8 เครื่อง K24 นะครับ ในสภาพแบบนี้เนี่ยท่านอยากได้สักราคาเท่าไหร่นะครับ ลองไปดูตามเต็นท์ต่างๆ ดูก่อนก็ได้ที่เขาประกาศขายนะครับ เห็นไหมสภาพ นี่แหละครับ เวลาจะไปซื้อรถมือสองนะครับน้องๆก็ดูแบบเนี้ยดูคันนี้เป็นต้นแบบเนี่ยครับนะ อะไรต่างๆนะครับ ดูห้องเครื่องก็ดูสิเห็นไหมครับ K24 นะครับ K24 Z2 นะครับ ฝากระโปรงเดิมเห็นไหมครับ สติกเกอร์ยังอยู่ นะครับ เห็นไหม รถวิ่งแสนกว่าโลแสนกว่าโลก็ปีหนึ่ง ปีแสนโล เดือนละหมื่นเอ้ยเดือนละพันโลเห็นไหม ไมเนอร์ ดูที่กระจังหน้า ใครสนใจลองดูนะครับ Accord G8 ติดฟิล์มสไตล์อเมริกัน หน้าใส หลังทึบนะครับ แบบนี้สไตล์อเมริกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝากระโปรงท้ายก็ได้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูฝากระโปรงท้ายนะครับ แทบไม่มีตำหนิให้เห็นเลย อ้าวน้องช่วยเปิดฝาให้พี่หน่อยก็ได้พี่ไม่ให้เข้ารูปก็ได้ <laughs> พอดีน้องเขาไม่สะดวกออกสื่อนะครับแต่ถ้าใครสนใจก็ลองเม้นดูนะครับดูว่าอยากได้ราคาสักเท่าไหร่นะครับเห็นไหม รถนี่เขามาแบบหาผมแบบฉุกเฉินนะผมเห็นแล้วว่าเฮ้ย นี่เห็นไหมครับ ใครใช้ Accord Gen 8 อยู่ลองเปรียบเทียบรถคันนี้กับรถท่านดูนะครับ ใต้ท้องเป็นไงบ้างวะ ขออนุญาตน้องแล้วล่ะ นี่เห็นไหม ใต้ท้อง รถ11 ปีย่างเข้าปีที่11นะครับ เป็นไงล่ะนะครับของดีนะครับ ของดี นานๆจะเจอนานผมจะเจอทีนะ นานๆผมจะเจอจะเห็นสักทีหนึ่ง G8 มันก็10 กว่าปีใช่ไหมมันก็ได้อายุการใช้งานนะครับได้อายุ มันแล้วอ่ะนะครับแต่ว่าสภาพแบบนี้หายาก วิ่งเดือน ละ1,000 โลอย่างเงี้ยนะครับไม่แท้ครับผมนะครับ แนะนำน้องๆเลยนะครับใครสนใจรูปร่างหน้าตาของ ACCORD G8 นะครับทุกวันนี้ราคาก็3บวกลบอ่ะจะ3บวกหรือ3ลบก็ไม่รู้อ่ะนะตามสภาพตามปีอายุการใช้งานล่ะนะครับนะ แต่คันนี้นี่ถือว่าเป็นต้นแบบนะครับถ้าใคร สนใจก็ลองพิจารณาดูนะครับ ลองเม้นใต้คอมเมนต์ดูก็ได้ว่าสมมติสภาพแบบนี้ท่านไปเจอเนี่ย มีท่านอยากได้สักราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับผมแซมนะครับ ก็แค่นี้แหละผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ถ้าใครมีคำถามก็กริ้งกรางหาผมก็ได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ล้อเดิมเลยเห็นไหมทุกอย่างยังเดิมหมดเลย นะครับถือว่าน่าใช้นะ ต่างจังหวัดก็ 15-16 กิโลลิตรสบายๆอยู่นะครับแบบขับแบบชิลๆเรื่อยๆนะ ทะเบียนก็ up to date ปี 66 ไมเนอร์นะครับโคม รมดำ นะครับ เดิมๆไม่ได้เสริมไม่ได้แต่ง รถแบบนี้แหละครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ เห็นไหมครับ สภาพกลิ่นไอไอ้กลิ่นยังเป็นกลิ่นรถใหม่อยู่เลย10 กว่าปีอ่ะ11 ปี อาจจะรกหน่อยหนึ่งเพราะน้องก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรแค่แวะมาหาผมมาทักทายกัน ในฐานะคนรู้จักกันลายไม้เงี้ยเห็นไหม หลังคาผ้าหลังคาACCORD G8 ผมว่าทุกวันนี้ยังน่าใช้นะยังน่าใช้ทีเดียวแหละ ตัวถัง body ก็ถือว่ายังได้อีกหลายปีอยู่ สวัสดีครับ